สวัสดีครับ ก็จะมีหลายท่านนะครับ ที่ถามว่า เรท วัตถุมงคลหลวงพ่อรวยของแท้ดูยังไงนะครับ ก็คือ การดู ว่าแท้ไม่แท้เป็นยังไงนะครับหนึ่งนะครับ คุณต้องเคยสัมผัสของแท้มาหรือว่าเคยเห็นของแท้มาแล้วนะครับ เวลาคุณเห็นของปลอมนะครับ คุณก็จะมั่นใจได้เลยว่าอันไหนของแท้อันไหนของปลอมนะครับ และที่สำคัญนะครับ บางคนคือ จะถามว่าอันนี้แท้ไหมพี่อันนั้นแท้ไหมนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ อย่ามัวแต่ไปถามคนอื่นนะครับ ฝึกเองหัดดูเองนะครับ หรือไปหาตาม Google ที่มีรูปนะครับ เอามาเปรียบเทียบดู อันนั้นท่านจะฉลาดจะเก่งขึ้นครับ มันก็คล้ายๆกับเหมือนเราลอกการบ้านเพื่อนนะครับ ถ้าเราลอกการบ้านเพื่อนอยู่แบบนั้น ก็ไม่มีวันไหนที่จะดูพระเป็นนะครับ ของพวกนี้ต้องใช้ประสบการณ์ครับ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้คุณลอกการบ้านเพื่อน 10 ปี 20 ปี คุณก็ไม่ฉลาดครับ คุณก็ยังลอกการบ้านเพื่อน แต่ถ้าคุณหัดทำลองทำเองนะครับ อย่างเช่นไปหาพระมาเปรียบเทียบดูหรือรูปนะครับ ว่าอันนี้ แตกต่างยังไง จุดสังเกตเป็นยังไงนะครับ แล้วคุณจะ เขาเรียกอะไรพัฒนาการขึ้น มีประสบการณ์ขึ้น นะครับ แล้ววันนั้นคุณจะเก่งคุณจะเป็นนะครับ ไม่ถึงกับต้องเก่งมากนะครับ แค่ดูเป็นแล้วไม่ถูกหลอกนะครับ
อยากจะทำให้เธอได้ลืมทุกสิ่ง
ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมนะครับ
สิ่งที่ฉันได้เผลอพูดไป ด้วยความเข้าใจผิดคิดว่าเธอน่ะก็คงคิดอย่างฉัน